เสื้อกันหนาว ห้องสมุด สู่ แค่ ยาง ติด ปิด ซีก อุด
ตั้งใจอ่านอย่าเล่น
แบบ โฟม ร้อน เดียว เตือน ภัย ดับ ชม ควัน เศร้า หนอ เหม็น ละลาย ฝีมือ คำถาม คำตอบ ทำลาย อาคาร
อ่านตามนะจ๊ะ
กังวล
อ่านตามจิตแต้มอ่านตาม
ก๊าซพิษ เย็นจัด ท่อไอเสีย อุตสาหกรรม ขั้วโลก ทลาย สภาพ รวดเร็ว แปรปรวน เปลี่ยนแปลง ควบคุม มนุษย์ สัปดาห์ หรือ สัปปดาห์ ปกติ สุดสายตา กะทันหัน ฤดูร้อน ฤดูฝน ฤดูหนาว อันตราย พลาสติก
อะไรแล้วก็
น้ำมันรถ
แล้วก็มาอ่านตามนะจบ
สารคดี ภาพยนตร์ อัศจรรย์
แต่มาใหม่ก็เปิดอะแบบเลยนะ
โลกร้อน เมื่อต้นเดือน ภูผา น้ำใส และเพื่อนๆ ยังใส่เสื้อกันหนาวอยู่ แต่สัปดาห์ต่อมามีฝนตกหนักจนน้ำท่วม แล้วอากาศก็ร้อนขึ้นอย่างกะทันหัน
ตามมากันดูกัน
ร้อนเสียจนเด็กๆ อยากนั่งแช่น้ำแข็ง เพียงแค่เดือนเดียว อากาศเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว มีทั้งฤดู หนาว ฤดูฝน และฤดูร้อน เป็นไปได้อย่างไร
มีสองครับแต่ว่ามาหนึ่งครับวันนี้ไม่สบาย
อัศจรรย์ใจจริงๆ คนที่จะให้คำตอบได้ดีที่สุด คือครูกิตติ
น่าจะเป็นปสามนะครับ
ครูกิตติพานักเรียนไปอาคารห้องสมุด
ผู้หญิงใช่ไหมครับ แต่ว่ามาแล้วนะครับ
ขณะเดินผ่านสนาม ทุกคนเห็นควันและเปลวไฟลุกไหม้กองขยะที่หลังโรงเรียน เด็กๆเอามืออุดจมูก เพราะเหม็นกลิ่นยาง พลาสติกและโฟมที่ไหม้ไฟ แต่ในไม่ช้า ครูหลายคนออกมาช่วยกันสาดน้ำจนไฟดับ ก่อนเข้าห้องสมุด ครูกิตติเตือนให้เด็กๆทำตามระเบียบการใช้ห้องสมุด ที่มุมหนึ่งของห้อง นักเรียนได้ชมภาพยนตร์สารคดีจากโทรทัศน์ ภาพที่เห็นบนจอทำให้เด็กๆจ้องดูอย่างสนใจ
ทันไหม
ภูเขาน้ำแข็งสีขาวลอยอยู่ในน้ำ.